สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐยาพร ฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัท Mayekawa ประเทศไทยจำกัด บริษัท Mayekawa ประเทศไทย เป็นสำนักงานสาขาของบริษัท Mayekawa MFG จำกัด ประเทศญี่ปุ่น บริษัท Mayekawa ประเทศไทย เป็นผู้จำหน่าย compressor สำหรับใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ และเป็นผู้ออกแบบติดตั้งวิศวกรรมระบบทำความเย็น ในหลายปีที่ผ่านมา บริษัทไม่ได้โฟกัสเฉพาะในอุตสาหกรรมระบบทำความเย็นเท่านั้น แต่ยังมีสินค้าที่เป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติ ใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร คือเครื่องเลาะกระดูกอัตโนมัติ Bat Series ในปี 2018 บริษัท Mayekawa ประเทศไทย ได้จัดงานเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 30 ปีการก่อตั้งบริษัทในประเทศไทย ตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมา บริษัท Mayekawa ประเทศไทย ได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญในการส่งเสริมการบริการหลังการขาย Mayekawa เป็นผู้ผลิตและออกแบบทางด้านวิศวกรรมระบบทำความเย็น โดยใช้ compressor ภายใต้ชื่อ Mycom เป็น compressor ที่เราได้ออกแบบเพื่อใช้ในระบบทำความเย็นของเรา เรามีคลังสินค้าสำหรับเก็บอุปกรณ์และอะไหล่ต่างๆ พร้อมให้บริการในประเทศไทย และเรายังมีทีมช่างบริการที่มีความเชี่ยวชาญ โดยผ่านการอบรมด้านการ overhaul compressor เป็นอย่างดี ระบบทำความเย็นเป็นหนึ่งในระบบที่ไม่สามารถหยุดการทำงานได้ ดังนั้นการดูแลซ่อมบำรุงอย่างสม่ำเสมอและการบริการหลังการขายจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่ Mayekawa เรามีการพัฒนาองค์ความรู้และทักษะในด้านการ overhaul compressor ให้กับพนักงานซ่อมบำรุงทุกคน ซึ่งเป็นทักษะเฉพาะและมีการรับรองการทำงานอย่างเป็นระบบ เราต้องการให้ลูกค้าทุกท่านของเราได้ใช้เครื่องคอมเพรสเซอร์ Mycom ได้อย่างยาวนานต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ด้วยเหตุผลนี้ Mayekawa จะพยายามปรับปรุงพัฒนาการ overhaul ตลอดจนทักษะในการซ่อมบำรุงเครื่องคอมเพรสเซอร์เป็นสำคัญ ภายใต้สโลแกน Live and Grow Together เราจะเป็นบริษัทที่เติบโตอย่างต่อเนื่องไปพร้อมกับลูกค้าทุกท่านของเราตลอดไป